กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมวันนี้เฮาเลิกจากการ ลงบ่อเหมายังสักพักเฮามาลงน้ำนองดีกว่าครับตอนนี้เฮาอยู่ที่ขวน้ำมะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดู วันนี้เขาจะได้ป่าก็ครับผมเราติดตามอีกสักครู่ครับ โอ้ย โดดออกไปเห็ดตัว
เดือสองตัว
เจ้า
มัน มีใครอยู่นั่น
ลุ้นกันต่อนะจ๊ะ มันปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าจะให้ดีมาตุปี้ถึงน้องเด้อ
น้ำขึ้นนักขนาดไหน ว้ายปลาโดด
โดนในจำ โอ้ยังโดดออกได้อยู่ฮะ
ว้ายออกไปแห
นกโวยขนาดนี้
แล้วก็เหลือสักตัว
ไม่เหลือสักตัวเลย เอาไหมเอาไหม ยังโดดออกได้อยู่อ่ะ มาตัวเดียวก็เอามา มันโดดติ๊กๆอ่ะแม่ ไม่น่านึกว่าหมีแล้วอ่ะ
โดดก็บ่โดดได้
ตัวเนี้ย ปลาสร้อยหุ้กำ นี่แต่บนหุ้กำต่อใจยับมันเนี่ยนี่
สังเกตพอไอ้ตัวตีโดดนี่มันพิ้วๆข้างนั้นนะ
หุ่นเพียวลมดีขนาด
ถ้าใครเต็มต้องมันเต็มว่ามันจะดิ้นแต่ว่า
ป่าโดนเข้าเงื่อมตัวละ สองอะฮะเนี่ย
ในตันโดนไหน
ได้อยู่ได้อยู่
ดีนะมันโดนแจงนะอันนี้ได้อะตัวนี้
ตัวใหญ่แฮะนี่
เปล่า มันลงไป นะบีถ้ามันโดนแจงนี้ได้อยู่นะ
อืม
มันบัดโดนแจงไม่จะโดนข้าวข้ามข้าว
ต้องแกล้ง ต้องแกล้งเดี๋ยวใส่มัน
โอ้ย เอา6 อันเลยบ่
มันมีหลายๆแจงเลย
เอา8 อันเหรอ
เออ เอาเนาะมันจะรีบแจงไหน บอกหมอน่ะ
ขี้โคมาจริงๆ มาตัวเดียวก็ถึงเอา โอ้ปลาสร้อยนกเขาเฮ้ย
ออกมาละ ไอ้เนาะ
ตัวเดียวนะวะตัวตีโดนนะวะ
ก็ยังดีกว่าบ่ได้หรอ
เอาปล่อยให้นักๆแล้วก็ไทยลงอ่ะ
โอ้ยหยาบคาย
น่ะเอาในห้าหน่อยของไอ้อ่ะปล่อยในจำแล้วก็ให้ปีไทยลูกลงอ่ะเดี๋ยวเขามาลึกๆอ่ะ
โอ้ย อันนี้เหนื่อยเนอะ
เท่าไหร่เท่านั้น
เข้าได้ออกได้
ว่าแล้วเข้าไปเจ็ดสิบ้
เอ ยออกไปเหตุตัวเหลือกี่ตัว เดี๋ยวสอง
สามตัวเหลือสองตัว ยังมีใครอยู่แล้วนั่นน่ะ
มีอยู่เจ้า
ปีที่ต้องมันหน่อยๆอ่ะน่ะ มันมีเป็นดิ้น
เต็มอยู่
เต็มอ่ะ
เต็มบางตัวนี่ตุ้ยแล้วมันใครๆขนาดละมันขึ้นมามันได้มันก็ละขึ้นได้เลยกะ
อืม หน้ามันแต่นะ
ใครเต็มต้องตัวหน้าโดนแบนเต็มป่ะ
โคตรอ่ะ
ขวมันเป็น
โอ้ยโอ้
ว้ายไปเห็นแล้วไปแล้ว
ยโอ้ยออกไปสามเหลือกี่ตัว
ได้สักตัวหรือสองตัว
มาห้าได้สอง
แต่ ตัวใหญ่ออกไปหมด
ว่าไงโบดโบดอยู่บ้านปะหลงนบเนาะ
อืม
นึกว่าอยู่บ้านไอ้
เออนะ
ตอนนี้
มาห้าได้สอง
ก็นั่นนะกะ โดดออกศูนย์ศูนย์
ก็ได้อยู่เหรอ
มันมาบัดตันถึงดีอ่ะมันมาถึงแจงนี่เหรอ
เอ้ามีแห้งยกจับยังเปิดนี่ห้ามตั้งปาก
โอ้ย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 รอบนี้รอบสักตัวเว้ย
ว้าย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 หลายตัวอยู่
นี่เราหน่อย เออปลาแก้วเหมาล่ะ
รอบนี้ผ่านนะ
มันดัก
รอบนี้เลือกได้
รอบนี้รอเลิกได้
ทำเป็นเมินเปิดนี่เหรอ
<laughs> ทำเป็นเมินนี่ว่ะ
อื ม
ปลามยัง
สักอย่างบีเหยจูกันโยมแล้ว
ผมมันออกไปเห็นแล้วนะ
ฮันฮะนี่เบยโดดเข้าเหือมะ ฮะนะ
ได้แต่โดดเข้าเฮ้ย
ยับมันอะกะ
ป่าซะเลยตัวที่สาม
เจ้าเดี๋ยวเจ้าโอนมาเก็บเอาจับพอดีกัน
โอ้เพื่อเล็กมาเขาเปลี่ยนกัน
หน้าข้างป่า
โอ้ไปเหมาะ
เอ้ยโดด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 ไปไหนโดดไปไหน
ว้ายหลายตัวอยู่ โหรอบนี้หลายตัวเลย
สามตัวใหญ่ๆจ้า
อันที่ออกก็ตัวใหญ่นะ
เจ้า
เอาออก
ลุ้นกันต่อเรื่อยๆนะจ๊ะ
เริ่มมาแล้วเนาะ
เริ่มมาละเริ่มมาละ
มาโดนตัวก้นเขาซอง
เห็นละหนึ่งตัว ตัวเดียวเนี่ย
ตัวน้อยนั่นกะ
<laughs> ได้ว่ามันได้ได้ก็ว่ามันได้ได้ก็ว่ามันได้
ติดดีเลยปลาหลังเกาะอะไรมันก็
เจ้าตะเพียนทรายเจ้าปลาตัวอันตรายของเจ้าป่าเจ้า
หนอกวุ่นอ่ะ
หนึ่งตัวหันหันสองตัวหันหันสามตัวหันหัน
เขาอ่ะ นั่นปอส่งให้เขามีเก้าเดียวอ่ะ แต่จะส่งกับตุหมู่บ้านน่ะกะ หนุ่มอ่ะ
อย่างนี้มันไปไล่พ่นเก้าอื่นไว้อะ
ใบเก็บบักแกผลใจลงบี ออกกลมร้อนซ้อนแซน มันต้องรอใบมันแก่ๆกันอ่ะถึงผลได้อ่ะ
นี่คำเดียวมันได้พอเราบี
ครึ่งโล
โอ้หิมโลป่ะเนาะ
เอฟซีก็ลบไว้
ว้า
โอ้ยสองตัวโดนลงไปทั้งสอง
ยไปเห็นแล้ว
เหลือตัวเดียว นี่สลาดใจลงไป
ยกจ่ามาหน่อย
มันก่อนปีเขา
นั่นไงจะโดดไปไหนจะโดดไปไหนโหตรงนั้นแขวนคอ
เนาะตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเอาตัวแขวนคอก่อน
กัดไข่อยู่นะ
นิ่ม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 
ไข่เต็มต้อง
โอ้ยโอ้ย
ว้ายตัวไข่ละ ได้เอาข้างลุ่ม
เอาไหมเอาไหม เอ้ย
ป่าแต่กับป่าโดดเข้าเรือเนี่ย
เหลือก็ เหลือสองตัวอยู่ เอ้ยเหลือตัวเดียวรอดไหมเฮีย
ใส่แน่งไง
พูดกะ
โอ้มันปุ๊ดนี่นี่เปิงกา รูเบเริ่มเลยปุดไปสองตา
เอาเชือกฟางสอยไหม
ขันพายเฮ้ย
กำลังจะใส่ก็ว่าใส่ละไว้แต่ว่าแล้ว
เฮ้ยกำลังมาเนี่ยเช้ามาพอกำละ
มันผูกกันลงอะไรวันนี้มันเพื่อลงเด้อ
เออ ห่าน
นั่นยังเข้าอยู่อ่ะ
ห่านห่านห่านเนี่ยถ้าแม่เขย่าเรือจึงมันเข้านะว่านะ
ไอ้มันยกก่อนจะเอาเหลือก่อน
ตัวใหญ่เห็นเลย
นี่ไงเฮียปลาสร้อยอ่ะเออเนาะ
เอาอ่ะ เอาเลย เอาเรือลงเอาคุณลง
เอาเครื่องลงก่อน เดี๋ยวก็เอาจับวางไว้ไกลๆนะ วางไม่ได้ติดเรือพี่เล็ก
เดี๋ยว มาเจ้ามานั่งผงแหอยู่เนี่ย ปลาวานทอดแหได้ปลาวานก็ปลา จอน น้ำ
ได้เยอะไหม
ลงปลาเนี่ย
ปลาวานก็ขึ้นมาแล้วอีก
ปลาวานก็ขึ้นปลาจ้อนก็ขึ้น
แต่ตะว่าได้ปลาวานนะเนาะ
แต่ว่าปลาวานตัวใหญ่
หลายตัวแล้ว
ปลาวานได้ เยอะอยู่
แต่มันพอทำขี้แบบว่าเลยมันได้ยินสักกัน
ปลาสร้อยปลาสร้อย
น้องสร้อยน้องสร้อยพูดตัวพูดตัว
หมานะมา แหมันลงน้ำเลย
โอ้
วันนั้นทอดแหคนเดียวอ่ะ ปะโต้ไม่ใครเลยอ่ะ
ปลาอะไร
รุ่มอ่ะ
สองตัวนะจ๊ะ
ได้นะก็
สัก30-40 โลเนี่ย แหที่ ผมยั้งเลยอ่ะ
มันเก็บหมดอ่ะเนาะ
เนี่ยแหที่มันอ่ะ
ไงรุ่นกันต่อม้วนม้วนมันมัน
แล้วนั่งกับผืนนึง เนี่ยแล้วก็ไปที่
รอบนี้ก็ตัวใหญ่อยู่เหรอ
เจ้าสวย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 
ส่วนใดแถวว่าน้ำขึ้น
ใส่ทั้งกลุ่มพุ่นไม่ใส่อย่างทั้งบน
เอาลงไปพอแล้วน้ำแห้ง
นั่น
จะโดดไปไหนมานี่สามตัวรอบนี้
ตัวใหญ่โดดตัวน้อยมันโดด
อ้าวลุ้นกันไปมัน
อ้าว
โดนเอาไปสอง
เหลือกี่ตัวเอ๊ะเดี๋ยว
เหลือตัวเดียว มันม่วนก็มันโดดเนี่ยป่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม รอบหน้าต้องเบิกขึ้นพลาดสักตัว
อ้ายไปเห็นแล้ว
อุ้ยยังบัดตันมาด้วยป่ะเฮ้ย โอ้ย
ว้าย
โอ้ยโดดออกไปเหรอ
ตันสกรรมไปเห็นแล้ว
นั่นนี่ นึกว่ามีแล้วอะ
โดดก็บโดดได้เลย
ตัวนี้ก็ถึงเอา มา
มาแบบเงียบ
นกเขานกเขา
ๆเปิง
นั่นแหละโดด ไปไหนมานี้ จะโดดไปไหนจ๊ะ
ว้ายไปเห็นแล้วว้าย
โอ้ยโอ้ยสองตัว มาเหลือซากตัว
ไปไม่หมด
เฮ้ย ไป
ตันอยู่ตันอยู่โอ้หลายตัวเลย
เอา สี่ตัว
ห้าตัวสี่ตัว
สี่ตัวลุ่มแล้วก็แขวนคอตัว
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นในรอบเนี้ย
เจ้า เดี๋ยวเอาตัวแขวนคอมันกันมัน แน่
รอบนี้ห้าตัว
ตัวแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหออกไปตัวเลยกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ตันอยู่ตันอยู่
ไซส์ใหญ่ๆเลยจ้ะ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆ
ตัวใหญ่ขึ้นมาเนาะ
เจ้า แน่ ปลาอะไร นั่นไง
ตัวใหญ่เสียงดินแห้งน่ะเนาะ
เจ้า ดอกพอแต่ละตัวแล้ว
ใส่ลาบกำลังเหมาะกันเนี่ย
ไซส์ปลาล่า เฮ้ยโดดออกไหมฮะ นึกว่ามีแล้วว่ามีอยู่เฮ้ย
บัดดิ้นอย่างสักอย่างเลยอะ
เจ้า แน่ ลงไป สะสมไปเรื่อยๆ
แกจันมึง เกี่ยว3 โลเนาะ
หนึ่งตัวหัน แล้วก็ตัวเดียวเนี่ยตีโดนเนี่ย
ก็ได้ทุกรอบก็ดีแล้วเหรอ
ครับผม
แต่เขาโตดให้ปลาสร้อย โอ้นั่น
นั่นไงหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ยังดีมา
อะไรอ่ะ วันนั้นมันแรงอ่ะคุณป้าพาลุยอ่ะ
ไปได้พ่อง
โอ้โหจะไปในเงา
หมดฮะนะกะ
เออเป็นรูปที่หนังเสียมาหน่ะเข้ากำกี่โลกี่โลอ่ะ
ดู
มันมาเข้าไปเข้าเงาขนาดตกน้ำผ่าไหลจะน้ำผ่านได้แล้วนะ มันต้องใส่ไข่เต็มโต๊ะต้อง
มันยังมีไข่อยู่หน้าเนี่ย เปิงหัววิปริตไป
เนาะไปเห็นแล้ว
โอ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง
No ได้ตัวใหญ่
มีอยู่ มีอยู่
โอ้แสดงว่าขึ้นนี่วะ
ขึ้นกา ถ้าป่าบะขึ้นคนก็จะขึ้นแล้วนะ
ก็ไอ้มันได้อยู่เหรอ
ได้กะ
ได้อยู่ เลยคนอยู่ก่อน นั่นไง ถ้ามันต้วงมันตึงมีน่ะเนาะ จับมันตึงสันเงินเงินเงิน
โอ้ยังน่ะ หิน ไม่ลังแน่เขาก็
เนี่ยหัวหญ้านั้นนะขณะ สองตัวหันหันสองตัวหันหันสามตัว
สอง สาม
ถ้ามันตัวใหญ่มันเป็นเสียงดินพับพับพับพิบอะ
นั่นไงขำหันแจ๊กแดกละ
อยู่
ตัวเดียวนะ
ยังดีเหรอ
แหมมาลุ้นกันเนี่ย มามันต้องน้ำความเหมือนเนาะ
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ได้อยู่
หรือว่าเป็นปลาละ
โอ้ยโดนไปแล้ว ตัวเดียวอะ หน้ากากเอากันก้าวไปตั้งเขาวางขาที่ตัวเพราะมันใกล้
ป้า นี่มัน
ออกไปแล้วหนึ่ง
อย่างขายไปนี่
เหลือก็
เหลือ
เอาว่าปลาสร้อยอ่ะ
เหลือปลาหวาน
นี่เนาะ
ปลาหวาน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 
เอาถูกไผ่จะมาขาย
นี่
กี่บาท
เดี๋ยวซิม
นั่นมันห้องประหวานนี่
เมื่อวานลูกปลาข้าวของมันก็
เออ
นั่น
เจ้าว่าลูกกับข้าว เจ้าว่าขายปลาตอง เอ๊ะเท่ากับว่าปลาขาวปีกเหลืองอะเนาะ
หนึ่งตัวหัน
หนึ่ง
มันจะไปปลาอัน
แล้วก็ตัวเดียวนั่นนะ
ถ้าปลาตะเพียนนี่เขาไม่ได้ขายปะตา เขาบอกว่าปลาขาวปีกเหลือง
เงามันหมอ
ลำ มันนี่
เอาปลาตะเพียนบดซิดกันให้ก่อน
เออ
ก่อนี่
ท่านไปได้ขายไปโต
เด้อ
เฮ้ยยังโดดออกได้อยู่
เหลืออยู่
เห็นตาไม่ตาเนาะ
ไออี
ไอ้อะป่าสะดุ้งโดดออกมาละ
ก็ไอเลิฟยูเหรอ ก็ไอเลิฟยูเหรอ
แต่จ้ะ
เดี๋ยวตะวันบอกให้มันด้วยแต่งหัว หนึ่งเหลืออยู่เหลืออยู่ ไปหนึ่งได้หนึ่งจ้า
เอ้เฮาเนี่ยจะได้ให้ได้กูตัวฮะแม่
เขาแป่งงั้นไอเหมือนในตีเบ็ดนะกะ
เนาะตรงเต้นบอก
แป่งเบ็ดอะ แม่ยังมาพักแล้วนี่หันก็ เดี๋ยวแม่ก็ไปต่อเอามองไป เดี๋ยวพอมองเพื่อนหนึ่งปวดโถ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  หนึ่ง
ป่าตัวไหนแสนโค้งเล็ก
เอา ปลาขาวปี
นี่ว่าสันไม่เอานะเอาหมดเลย
ปลาขาว
เจ้าปลาคิดเห็นแล้ว
กันแก้วหักเร็ว
<laughs>
เอ้ย
ปลาคิดเห็นแล้ว
กันแก้วหักเร็ว โอ้ยหนีบมือได้เลือดเลย
แตกหมดอันนี้
เอาไม่มองไม่เห็นแล้วอันน่ะ
ไม่บงความนักนี่
ไม่
ปลาเริ่มหายแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปผลปลากันครับผม ไปสรุปผลปลากัน
ว้ายปลาไหลลงออก
ตกจำแต่ได้ไปเยี่ยนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ มาดูผลปลาของเราในวันนี้
<laughs> นี่แต่จับไปเลย <laughs> ผลปลาของเขา ปลาสร้อยงามๆ
ประมาณ 7-8 โลมีอยู่ครับพี่น้องครับ จะดิ้นออกมาอย่างไร
จับใส่ข้องเลย
ไปอยู่ในคลองไป ลึกนักเป็นให้อยู่นิ่มๆไปอยู่ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เก็บปลากันครับ